ดีค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มเราจะนำเสนอเกมไดโนเสาร์เก็บ coin ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ให้ไปกดธงสีเขียวก่อนค่ะ มันก็จะมีเสียงขึ้นอย่างนี้นะคะ ผู้จัดทำนะคะ จะทำโดยนาย Setthawut สุขชาติเลขที่ 20 ค่ะ กับนางสาวพิวัลดาตั้งกลเลขที่ 28 ม.4/5 ทั้งคู่เลยนะคะ กฎเกณฑ์การให้คะแนนแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ ก็คือวิธีการเล่นนะคะ กดปุ่ม A และ D เพื่อควบคุมไดโนเสาร์สีเขียวค่ะ และ กดตัวลูกศรซ้ายขวาเพื่อบังคับไดโนเสาร์สีแดง ก่อนจะเล่นนะคะต้องเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ กฎเกณฑ์การให้คะแนนคือเมื่อคนใดคนหนึ่งนะคะ เก็บ coin ครบ 10 coin จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ มาดู การเล่นแล้วก็ตัวเกมกันเลยนะคะ เนื้อเรื่องนะคะไดโนเสาร์อาศัย ในป่าเวทมนต์วันหนึ่งนะคะ มันได้เจอกับเหรียญขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าทั้งสองตัวจึงตกลงกันว่าใครเก็บ เหรียญได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ดังนั้น ทั้งสองจึงเริ่ม แข่งขันกันค่ะ การเล่นนี้นะคะ ก็คือตัวสีแดงนะคะ จะบังคับโดยการกดลูกศรนะคะ ซ้ายขวาค่ะ อย่างนี้นะคะ และส่วนตัวไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ จะบังคับโดยใช้ A กับ D ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็อย่างเช่นไอตัวนี้นะคะ จะเป็น ตัวสีแดงนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ เพราะได้ 10 คะแนนก่อนนะคะ เราจะมาลองเล่นใหม่อีกรอบนะคะ โดยการให้ตัวสีเขียวเป็นฝ่ายชนะบ้างนะคะ โดย จะเคลื่อนไหวตัวสีเขียวด้วยการกด A กับ D นะคะ A จะซ้ายค่ะ D ขวานะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวสีเขียวเป็นฝ่ายชนะก่อนนะคะ เพราะว่าได้ 10 คะแนนก่อนค่ะ
ครับสำหรับโค้ดที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีโค้ดที่เป็นโค้ดตัวเริ่มเกมของนี่จะเป็นโค้ดของตัวไดโนเสาร์สีเขียวนะครับ ก็คือเป็นโค้ดที่สามารถทำให้ไดโนเสาร์สีเขียวขยับซ้ายขวาได้ โดยการที่กดปุ่ม D จะไปด้านขวากดปุ่ม A จะไปด้านซ้ายนะฮะแล้วก็โค้ด ตัวสีแดงก็คือกดปุ่ม ลูกศรขวาก็จะไปด้านขวาลูกศรซ้ายก็จะไปด้านซ้ายนะฮะ ส่วนไดโนเสาร์ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่ทำหน้าที่ตั้งโชว์ไว้อย่างเดียวว่าโชว์หน้าหลักแล้วก็หน้าจบนะฮะ อันนี้เป็นปุ่ม Play ครับปุ่ม Play คือปุ่มที่กดดำเนินเรื่อง ก็สามารถอยู่ตรงหน้าหลักแล้วก็ไปที่กดที่หน้าดำเนินหน้าเนื้อเรื่องนะฮะ นี่คือปุ่มวิธีการเล่นก็คือโค้ดของปุ่มวิธีการเล่นแล้วก็การให้เกณฑ์คะแนนนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นโค้ดของ ปุ่มผู้จัดทำนะครับ ก็จะมีเรื่องเกม เนื้อเรื่องแล้วก็ข้อมูลของผู้จัดทำที่เป็น costume ของผู้จัดทำ นะฮะ อันนี้ coin คือเหรียญที่ตกลงมาจากฟ้านะครับก็จะมีการบอกว่าตกลงมาที่แกนไหน ตกลงมาถึงตรงไหน แล้วตกลงมาโดนที่ตัว T-Rex แล้วจะหยุดตกลงมาที่ตัว นะครับก็ตัวไดโนเสาร์ครับก็จะหยุดได้แล้วก็นับเป็น1คะแนนนะฮะ3อันเหมือนกันเลยครับ coin 1 coin 2 coin แล้วก็ coin 3ครับผม อันนี้จะเป็นปุ่มข้ามครับ เวลาเราจะเล่นเกมเราก็กดปุ่มข้ามปุ่มนี้นะฮะก็จะว่าก็คือโค้ดของปุ่มข้ามนะฮะส่วนนี้คือเป็นปุ่ม home ครับที่สามารถกดมาหน้าแรกได้ตลอดเวลานะฮะ เมื่อเราอยู่วิธีการเล่นหรืออยู่ที่ผู้จัดทำเราก็กดปุ่ม home เพื่อกลับมาหน้าแรกได้นะฮะประมาณนี้ครับ